เรื่องที่สองเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝัน
ฮะความอะไรนะ
ความฝัน
ว่ากูไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับความฝันเลย
กลัว
อืม
มันมีเด็กวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่ง สมมุติว่าชื่อ กขอคอแล้วกัน
อืมโอเค
คือคิดชื่อไม่ออกว่ะ
โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไร
เอ บี ซี เปลี่ยนเป็นกขค
จบคืนที่แล้วขับรถกลับไป
เออ เออ
นั่งนั่งรถอยู่ในรถกับกูถามคืนนี้เป็นไงบ้าง แล้วมันจะมีตอนหนึ่งที่มันเล่าผิด เอ บีซี
อืม
อ่ะกูก็บอกว่าเออกูว่าต้นกล้าบางทีอ่ะ ถ้าเกิดเราเราเรา mark ชื่อให้มันเป็นชื่อญี่ปุ่น อาจจะเป็นชื่อญี่ปุ่นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมันมันน่าจะได้อารมณ์มากขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
มันก็รับบีบไปเว้ย
เออ
มาทีนี้สมมติว่าชื่อกอขอขอ ไอ้เหี้ย
เอ บี ซี แล้วกันเรื่องนี้ขอ เอ บี ซี แล้วกัน
โอเค
เพราะเรื่องหลังๆเนี่ยจะมีชื่อทุกคน
ต้องงี้
เออ
มีชื่อทุกคนด้วย
เรื่องหลังๆเนี่ยมันจะมีชื่อทุกคน
หนึ่งสองสามไม่เอานะ
ไม่ไม่มีไม่มี
โอเคเข้าสู่เรื่อง
เข้าสู่เรื่องเรื่องเกี่ยวกับความฝันมีกลุ่มเพื่อนอยู่สามคน
มีกลุ่มเพื่อน เป็นผู้ชายสามคน
ชายผู้ชายสามคน
อ่าสมมุติว่าเป็น A B C โอเคโอเค
เอ บีซีแล้วกัน ผู้ชายสามคนเนี้ยเป็นเอ่อเป็นเด็กนักเรียนมหาลัย อย่างที่เคยฟังเรื่องมาหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าเด็กมหาลัยปกติแล้วเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่ม
อืม
อยู่กันเป็นกลุ่มสามคนนี้ก็อยู่กันเป็น buddy กัน
อืม
อยู่เรียนกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสาม จนจะปีสี่ อยู่ดีๆไอ้บีเนี่ยมันก็มาหน้าซีเรียสเลยมาบอกไอ้ เอ กับ ซี เนี่ย กูฝันแปลก มึงกูฝันแปลก อยู่ดีๆบีมันซีเรียสไงปกติมันเป็นคนเฮฮาตลอดไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ A กับ C มันก็สงสัยเออฝันแปลกฝันแปลกเป็นไงวะ เออคือในฝันน่ะ กูปั่นจักรยานเว้ย แล้วทุกอย่างแม่งเรียวมากเหมือนกูนั่งปั่นจักรยานจริงๆ A A กับ C มันก็แบบ เออเออแล้วไงต่อ ก็แค่นั้นแหละเอ้า A กับ C มันก็งงเออแล้ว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 มันมันมันแปลกยังไงวะ คือมันแปลกตรงที่ว่ากูฝันอย่างเงี้ยมาสามคืนแหละ ว่ากูปั่นจักรยาน แต่ สามคืนเนี้ยคืนแรกกูปั่นอยู่ที่หนึ่งคืนที่สองกูไปอีกที่หนึ่งคืนที่สามกูไปอีกที่หนึ่งเหมือนในใจตอนนั้นกูมีจุดมุ่งหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แต่กูไม่รู้กูตื่นขึ้นมาแล้วกูจำไม่ได้กูรู้แต่ว่ากูมีจุดมุ่งหมายแล้วกูกำลังปั่นจักรยานอยู่ แล้วเหมือนภาพในฝันทุกคืนเนี่ยมันมันลันไปตามถนนที่มันขับ
อืม
เหรอเอกับซีแม่งก็แบบเหรอเออเออเออแล้วมึงมึงโอเคใช่ไหมล่ะเออกูก็โอเคกูก็คิดว่ามันมันสนุกดีมันอาจจะ เหมือนกับกูอาจจะคิดมากไปเองหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะแต่กูรู้สึกว่ามัน real มากมันเรียลิตี้มากก็โอเคสนุกดี
อืม
แต่พอนับวันไป ไอ้บีเนี่ย สีหน้าที่มันมาโรงเรียนเนี่ยเริ่มเปลี่ยน เริ่มแบบหน้าเริ่มซีดใต้ตาเริ่มคล้ำ
คือจากที่เป็นคนร่าเริงใช่ไหม
จากที่เป็นคนร่าเริง
ก็แบบค่อยๆ drop ลงอย่างงี้
ค่อยๆ drop ลง drop ลงเริ่มพูดน้อยลงเริ่มหลับในโรงเรียนจนบีไม่มาโรงเรียน
เออ
เอกับซีแม่งก็สงสัยว่า เอ้ยเอ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นกับบีวะหรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความฝันที่มันเคยมาเล่าให้ฟัง
อืม
มันก็โทรไปที่บ้านโทรไปที่บ้านบีบอกเออขอโทษนะครับตอนนี้บีอยู่บ้านหรือเปล่าบอกบีไม่ได้อยู่บ้าน บีไม่ได้อยู่บ้านมาหลายคืนแล้ว บีมันไปนอนบ้านเพื่อนบ้านคนนู้นบ้านคนนี้บ้างอะไรอย่างงี้
อืม
เอกับซีมันก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นกูไป เอองั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปไปตามหาไอ้บีกัน
อืม
ก็จริงๆเพื่อนบีก็มีไม่กี่คนในในกลุ่มของบีเองอะนะ มันก็เจอง่ายหน่อยก็ไปเห็นบีมันนั่งอยู่ในห้องของเพื่อน เอกับซีก็เลยถามว่าเอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงไม่มาโรงเรียนแล้วมึงไม่บอกไม่ไม่บอกกล่าวไม่มาอัปเดตอะไรให้กูฟังเลยกูเป็นห่วงนะเว้ย บีมันก็แบบกูช่วงนี้กูกูนอนไม่ได้เลย เพราะว่ายิ่งนอนนี่ แม่ง คือมันเหมือนกูเหมือนมันเหมือนทุกครั้งที่กูนอน เหมือนทุกครั้ง เหมือนแบบทุกครั้งที่กูนอนคือ ทุกครั้งที่กูก้าวไปสู่ความตาย
อืม
อืมคือมันเป็นอีกหนึ่ง step หนึ่ง step หนึ่ง step ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นยังไงเอกับซีก็เลยแบบถาม มันเป็นยังไงมึงค่อยๆเล่ามาให้ฟัง บีก็พูดมึงมึงจำได้ปะที่กูปั่นจักรยานเออกูจำได้ กูก็ปั่นไปคืนแล้วคืนเล่ากูก็ปั่นจักรยาน ด้วยจุดมุ่งหมาย หนึ่งอย่างแต่กูไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายคืออะไรทุกครั้งกูก็ปั่น จนวันหนึ่งกูปั่นมาจอดอยู่หน้ารางรถไฟ แล้วกูก็ตื่นคืนต่อมากูลงจากจักรยานก็เอาจักรยานไปวางไว้ ก็ได้ยินเสียงรถไฟมาต้อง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  กูก็ตื่นคืนต่อไป ต้อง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 เปิดแล้วกูก็กำลังเดินข้าม คืนต่อไป ไม่มีเสียงสัญญาณนะแต่แทนที่กูจะเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง กูแม่งเดินตามทางรางรถไฟเว้ย บีมันเล่าอย่างนี้
อืม
อยู่ดีๆกูก็เลี้ยวเลี้ยวหันเลี้ยวขวา
อืม
แล้วก็เดินตามไปทางรางรถไฟ แล้ว คืนเนี้ย คืนล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย แม่งเริ่มหนักขึ้นไม่ใช่แค่มาตอนกลางคืนนะกลางวันบางทีกูงีบหลับกูยังฝันต่อ
อืม
ฝันว่าตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย กูนอนอยู่บนราง นอนอยู่บนรางรถไฟ
อืม อืมอืม
เอาเหรอ มึง เป็นอย่างนั้นมึงมึง บีมึงมึงไปไปไปวัดกับกูไหม เอกับซีก็พูดกันมามึงไปวัดกับกูไหมกูว่าเรื่องนี้มันมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องสภาพจิตใจมึงมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ไสยศาสตร์หรือเปล่ามึงโดนของหรือเปล่ามึงค่อยๆนึกดีๆว่าหลังๆมานี้มึงทำอะไรมาหรือเปล่าก่อนมึงจะเริ่มฝันเนี่ย
อืม
มึงไปซื้ออะไรมามึงไปยืมอะไรมามึงไปเจออะไรมาหรือเปล่าเอกับซีมันก็พยายามค่อยๆบอก
อืม
บีมันก็นึกนึกอืม อ๋อ กูนึกออกแหละ บีมันบอกว่ามันเพิ่งซื้อจักรยานมา เพิ่งเปลี่ยนจักรยานคันใหม่แล้วจักรยานคันใหม่มันเป็นจักรยานที่มึงขับในฝันหรือเปล่า อันนั้นกูไม่แน่ใจว่ะแต่เหมือนน่าจะใช่นะ กูว่าน่าจะใช่นะเพราะจักรยานมันก็มีแบบไม่ไม่กี่รูปแบบแล้วในฝันก็เหมือนกูขี่จักรยานที่กูเพิ่งซื้อมา
อืม
กูว่าจักรยานนั้นแน่เลยงั้นเราเอาจักรยานเนี้ย ไป ไปแบบเอาไปวัดไหมคือคือมันมันคิดอะไรไม่ออก
คือมันต้องทดลองแหละ
มันต้องทดลอง
ในภาวะนั้นแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม
เออเข้าใจเลย
มันก็เลยแบบไปดูตรงจักรยานไป สืบประวัติคือ A มันก็ไปดูจักรยานมันก็แล้วไอ้ C เนี่ยก็ไปหาอย่างอื่นคือเหมือนกับแยกย้ายเลยตอนนั้น แต่ A กับ B ก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนกับจะสลับเวรกันเลย เอ่อตอนกลางคืนเนี่ย A ก็จะอยู่ข้างข้าง B พอ A ง่วงแล้ว C ก็จะสลับมาอยู่ข้าง B พอ B เริ่มออกอาการแปลกๆให้รีบแบบตบให้ลุกขึ้นมา
อืม อืม
ไปไหนไปกัน
อืม
A ไปสืบเรื่องจักรยาน ส่วน C ไปสืบดูว่าเรื่องแบบว่ามันเคยมีคดีอะไรหรือเปล่า ไปหาแบบว่าตามห้องสมุดใหญ่ๆมันจะชอบมีคดีแบบหนังสือพิมพ์เก่าๆอะไรเงี้ยไปนั่งเปิดกันดู
อืมอืม
จนพอ A ไปดูจักรยานนะก็ไปดูตอนแรกก็ปกติไม่มีอะไร เออหรือมันมันมันก็ไม่มีอะไรมันก็คือจักรยานปกติอะ มันก็เลยลองปั่นดู A ก็เลยลองปั่นดูปั่นปั่นปั่นจนรู้ว่าไอ้ตรงขา ขาที่มันถีบอะขาถีบมันแปลกๆไม่รู้นะรู้สึกว่าขาถีบมันแปลก
อืม โอ้กูยอมใจมันเลยมันกล้าปั่นด้วย
ๆเออคือมัน
เออเป็นกูไม่กล้าปั่นนะ
จะเป็นทั้งงานทั้งงานไม่กล้าปั่น
เออ
โอ้แต่คือตอนนั้นมันเรื่องเพื่อนมาก่อนเนี่ย
เออเออเออ
มันก็ลองปั่นดูจนรู้มันรู้สึกว่าไอ้ขาถีบมันแปลกๆมันก็เลยมองตรงขาถีบ ทีเนี้ยไอ้ตรงตรงจักรยานเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันจะออกมาอย่างนี้ไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นที่วางตีน แล้วก็ปั่นอย่างนี้
อ่าบันได
อ่าอ่ามันจะมี
อ่าจะมีอย่างนี้
มันจะมีแท่งเหล็กแล้วก็มี
อ่าใช่
paddle
ใช่ใช่
ที่เอาไว้วางเท้าอ่าโอเคโอเค
อ่า ไอ้ตรงแพดโดตรงเนี้ยคือถ้ามองดีๆมันก็เป็นปกติแต่อันเนี้ยมันมันพอมันไปเพ่งดูจริงๆอ่ะมันเหมือนมีเส้นผม
อ๋อ
เหมือนมีเส้นผมตรง pedal แล้วไอ้ตรงร่องตรงเนี้ยตรงร่องที่เหยียบอ่ะมันจะมีร่องสี่เหลี่ยมมันจะมีร่อง
น็อตล่องน็อต
เออเหมือนกับร่องที่
อ๋ออ๋อล่องที่
ร่องที่เป็นรูเลยอ่ะ
เออที่มันมองผ่านลงไปได้เออเออเออ
มองผ่าน ร่องตรงนั้นมันมีรูหนึ่งอ่ะมันโดนอะไรอุดอยู่ก็ไม่รู้
เออ
มันเลยก็เลยแคะแคะแคะกันขึ้นมาเอก็แคะขึ้นมา ก็เห็นเป็นแบบก้อนแบบก้อนผมอะไรก็ไม่รู้น้ำตาลน้ำตาล
เออ
เอมันก็เลยตัดสินใจเอาก้อนเนี้ย กับจักรยานคันเนี้ยไปที่ตำรวจ เพราะตอนนั้นอ่ะ ไอซีอ่ะมันบอกว่าเอ้ยมึงกูว่ากูเจอคดีหนึ่งไม่แน่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เออ
ก่อนจะไปตำรวจเนี่ยมันก็มารวมกันสามสามคนซีก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง ข่าวเนี้ยไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะแต่มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งฆ่าตัวตายที่สถานีใกล้ๆเนี้ยแหละละแวกนี้กระโดดลงรถไฟ แล้วทีเนี้ย จักรยานคันเนี้ยอาจจะเป็นจักรยานของผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่ามีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อืม
รู้แต่ว่า พอลงไปปุ๊บ รถไฟที่ชนเนี่ย ศพมันกระเด็นกระจุยกระจาย
อืม
แล้วตรงจังหวะที่คือเหมือนกับ ตรงโฮมอะตรงโฮมมันจะทางสองข้างมันจะมีตะแกรงแล้วตรงตะแกรงนั้นมันจะมีจักรยานจอด
อ่าคือสถานีเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบสถานีบ้านเรา
อืม
สถานีอันอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคือบ้านเราเนี่ยจะคุ้นชินภาพกับ
อืม
บี ที เอส หรือว่าใต้ดินใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆอ่ะสาย รถไฟหลักเนี่ยเขาก็จะมีบนดิน
อืม
ซึ่งบนดินเนี่ยพอมันหมดสถานีหมด station เนี่ยมันก็จะเป็นตะแกรงเหล็กต่อไปใช่ไหมแล้วไอ้ตรงตะแกรงเหล็กอ่ะถ้าเกิดสถานีมันไม่ใหญ่มากเขาก็จะไว้จอดจักรยานกันเพราะว่าใช้จักรยานกันเยอะอ่าอ่า
อืม อืม ใช่ อ่าจอดจักรยาน ใช่ มันก็มันไอสี่มันก็มาเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าคดีนี้มันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่า
อืมอืม
มันก็เลยเอาไอ้ก้อนเนี้ยไปพร้อมกับจักรยานเนี้ยไปให้ตำรวจชันสูตรดู
อืม
ตำรวจก็ชันสูตรเจอว่ามันเป็นศพของผู้หญิงคนนั้นจริงๆแล้ว
อืม
เศษเนื้อที่กระเด็นมันคือเศษหนึ่งของกะโหลก กระเด็นมาอุดอยู่ตรงนี้ไม่รู้กระเด็นมาอุดอยู่ตรงจักรยานได้ยังไง
เออ
แต่มันกระเด็นมาอุดอยู่ตรงนี้ แล้ว สิ่งที่บีฝันน่ะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้คนผู้หญิงที่กระโดดลงไปฆ่าตัวตายบนรางรถไฟหรือเปล่า
อืม
รู้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเอาจักรยานเนี่ย ให้ตำรวจกูไม่เอาแล้ว บีก็อาการดีขึ้นแล้วก็ไม่ฝันเรื่องนี้อีกเลย
อ๋อ
อืม
เรื่องราวมันก็ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้
อ๋อโอ้ยที่แรกนึกว่าจะต่อเป็นเอเพก
นะครับ